แกะกล่องปฏิทินคริสต์มาสเครื่องสำอาง อันนี้มีให้นับถอยหลังทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นเป็นของ Sephora นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ในกล่องเขามาแบบนี้เลย เดี๋ยวหาเลขหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอันนี้สองเจอแล้วหนึ่งมาแกะกันเลยค่ะอุ๊ยได้เป็นลิป soft matte นะคะ สีก็จะประมาณนี้ อุ้ยดูได้ใช้อยู่นะศูนย์สองอะไรเอ่ยโอ้อะไรอะเหมือนจะเป็นแบบไฮไลท์แบบน้ำทุกคนเปิดผิดอะเมื่อกี้มันคือ ยี่สิบ อันนี้คือสองนึกว่าแบบศูนย์สองกับด้าน <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่ อันนี้ สอง นะคะ ได้เป็น cleansing micellar นี้ได้ใช้แน่นอน เบอร์สามน้ำของ Sephora สีชมพูปุ๊กปิ๊ก เบอร์สี่อะไรอะได้เป็น cleanser นะคะไซส์ดีมากไว้แบบพกพา หมายเลขห้าโอ้ได้เป็นแปรงอายแชโดว์เอาละ อันไหนหกอันไหนเก้าเอาละแต่ถ้าจะให้เดาน่าจะเป็นอันนี้เพราะว่ามันอยู่ด้านนี้ อันนี้ได้เป็นลิปกลอสสีนูดเจ็ดโอ้ได้เป็นสีทาเล็บ อันนี้ไว้ให้คุณแม่เลยเพราะว่าเราทาเล็บเจลแปดอันนี้อะไรเอ่ย มาสก์หน้าเหรอ มาสก์แต่ว่าเอาไว้มาสก์มือเก้ามาแล้ว ได้เป็นเจลปัดคิ้วสิบจ้าโอ้เป็นครีมทาหน้า hydrator ให้ความชุ่มชื้น สิบเอ็ด แล้วจ้า ได้เป็นลิป sleeping mask กลิ่น gingerbread กลิ่นแบบเหมือนขนมปังขิงแบบคุกกี้ สิบสอง ได้เป็นอายไลเนอร์ไหนลองสีสิบสามมาสคาร่าสิบสี่แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นแบบพวงกุญแจแต่ว่ามีอะไรตรงนี้ เหมือนว่าเขาจะเอามาแปะตรงแบบลิปกลอสลิปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่เปล่าไม่รู้นะล่ะสิบห้าจ้า สีทาเล็บแบบใสสิบหกอะไรไม่รู้อีกแล้วอะอะไรอะอ๋อ น้องเป็นกิฟต์ติดยังไงอุ๊ย สิบเจ็ดเป็นมาสหน้าสิบแปดแล้วกล่องแบบกระจุงกระจิง เป็น lip butter กลิ่นวานิลา นี่เป็นคนชอบลิปมันของ Sephora มากสิบเก้าอุ้ยอันนี้แบบหนักมาก ได้เป็นเซรั่มยี่สิบเราเปิดผิดไปแล้วนะคะ ก็เลยเข้ามายี่สิบเอ็ดอุ้ยอันนี้ใช้อยู่แล้ว eye cream ยี่สิบสองใกล้แล้วทุกคน อย่าบอกนะว่าเป็น eye palette จริงด้วย สีประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบสาม Makeup Setting Spray และกล่องสุดท้าย ยี่สิบสี่ มาดูกันจ้าอุ๊ยได้เป็น blush หมดแล้วฟินเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งพูได้เป็น gift set จาก Tarte ได้เป็น eyeshadow palette สอง ลิปสอง แล้วก็มาสคาร่าสอง อันเนี้ยใครแบบหาของขวัญวันคริสต์มาสวันปีใหม่ให้เพื่อนให้แฟน ใครได้ไปกรี๊ดแน่นอนนี่สีน่ารักแบบ everyday แต่งง่าย แล้วก็มาสคาร่าได้เป็น สอง ตัวนี้ แล้วก็ลิปกดๆของ Tarte ได้เป็นรุ่นลิป plump แล้วก็ juicy lip เลย ใครมีปฏิทินคริสต์มาสอยากให้ผู้แกะอีกหรือว่ามีปฏิทินคริสต์มาสที่อยากแนะนำก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ